เจอเลย
นะ มันเสียนะไม่เอา
เอ้ยแต่ดีนะทำให้คนเกรงกลัว
ไม่เอา ตุ๊กตาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
<laughs> ตุ๊กตาน่ารักอะไรเงี้ย
ไม่เอา
ค่ะแล้ววันนั้นก็ไปรับรางวัลด้วยนี่เรากลับมาพูดถึงการสร้างงานของ Kantana นะคะเพราะว่าถือว่าอันนี้เราถือว่าสร้างคนไปหน่อยๆแล้วนะ ทำให้คนมีคุณภาพทำให้คนมีระเบียบวินัยมากขึ้น
อืม โอ้โหขนาดนั้นก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะแค่แค่สะดุ้งสะเทือนนิดหน่อยค่ะ
นะ <laughs> สะดุ้งแต่ว่าเราอยากให้มันอยู่ในระยะยาวต่อไป
ค่ะ
นะคะแต่ว่าการผลิตงานของ
ค่ะ
Kantana เนี่ยก็ยังมีสม่ำเสมออย่าง Kantana เนี่ยมาถึงวันนี้ก็หกสิบปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคะเออ
ค่ะกว่าแล้วค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็รับรางวัลตลอดอย่างวันก่อนที่ไปโดนลุมไมค์ก็คือรับรางวัลช่อสะอาด
ค่ะค่ะ
อันนั้นเป็นได้รับในฐานะอะไรคะ
ก็เหมือนละครเขาให้ละครเรื่องนางเสือนะคะว่าเป็นละครที่แบบว่าเหมือนกับส่งเสริมการปราบปรามทุจริต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลเขาก็สนับสนุนในเรื่องนี้
เออ
จริงๆเนื้อหาในละครน่ะมันก็ เป็นอะไรที่คุณพ่อ พี่เนี่ยจะบอกมาเสมอว่าในการทำละครเนี่ยคือขอให้ไม่ว่าจะทำผีทำตลกทำเน่าทำอะไรก็ตามเนี่ยให้สอดแทรกสาระเข้าไปในละคร
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ
แต่ไม่ต้องไปแบบบอกคนดูหรอกเพราะคนดูเนี่ยจะไม่ชอบที่จะให้
เออ
บอกตรงๆหรือยัดเยียดแต่ให้ดูและเขาซึมเข้าไปเองโดยไม่รู้ตัว
อืม อืมต้องให้ศิลปะนะ
หนึ่งนางเสือก็ใช้อย่างนั้นนะคะ แต่บางครั้งเราก็นึกเอ๊ะคนดูจะรู้ไหมแต่คราวนี้ก็ดีใจนะว่าเออก็มีคนเห็นเนาะเอออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะเห็นให้รางวัลปปชใช่ไหมคะให้รางวัลปุ๊บแต่คนนักข่าวไม่ได้ถามถึงรางวัลเท่าไหร่เลยถามแต่ที่
ค่ะค่ะ ไม่ถามเลยค่ะ ไม่มีใครถามเลยค่ะน้องถามคนแรก
ในเฟซบุ๊ก
ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า Kantana ก็ผลิตละครคุณภาพก็เยอะภาพยนตร์คุณภาพก็เยอะแอนิเมชันก็มีแต่พูดเฉพาะละครที่พี่ตุ๊กตาดูนะคะ
ค่ะ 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 พี่ดูแลค่ะ
ก็ได้รับหลายรางวัลแล้วก็เรตติ้งดีทั้งนั้นเลยถ้าก่อนหน้านี้ก็คุณผู้ชมจำได้ไหมคะลูกผู้ชายไม้ตะพดค่ะเรตติ้งอันดับหนึ่งติดต่อกันของช่องเจ็ดเนี่ยจนได้รับรางวัลเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ช่วงนั้นก็มีตะพดแล้วก็นางเสือก็ได้รางวัลแล้วก็ไอ้เรื่องเสือสั่งฟ้าก็ได้รางวัลค่ะ
เออเสือสั่งฟ้ายัง ค่ะ ค่ะแล้วก็เห็นว่าจะมีภาคต่อกันด้วย
ค่ะวันจะฉายแล้วจันทร์อังคารค่ะค่ะนางเสือสอง
อ่านะ คุณผู้ชม <laughs> ค่ะ ป่านางเสือสองนะคะแล้วก็มีอะไรนะเสือสั่งฟ้า
ค่ะค่ะ เสือสั่งฟ้าพยัคฆ์พยองชื่อภาคใหม่ของพยัคฆ์พยองค่ะ
ค่ะ ก็จะเร็วๆนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ลูกผู้ชายนะคะคนติดใจมาก
ใช่ค่ะถ่ายอยู่ อยู่ใน plan แล้วค่ะช่องก็อนุมัติให้ทำแต่อาจจะเป็นสักปีหน้านะคะ
ปีหน้าแล้วเปลี่ยนนักแสดงไหมคะ
ไม่ไม่เปลี่ยนสิก็ต้องยังยืนเซตเดิมแต่จะมีนักแสดงข้างเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรทำให้ฟอร์มแน่นขึ้นอีกอีกมากมายค่ะ
ยังเหมือนเดิม อื ม ค่ะ
ค่ะ
ตอนหลังสังเกตว่าทาง Kantana จะทำบูธซะเยอะนะ
เออ
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
คนเห็นพี่เป็นราชินีบูอะ <laughs> ไม่รู้
<laughs> นี่ไงเห็นไหมเลยต้องออกมาทาง
ไม่ ไม่หรอกค่ะก็
เฟซบุ๊ก บ้าง
<laughs> ไม่หรอกค่ะก็ จริงๆแต่ก่อนก็ทำผีทำอะไรเยอะแยะจริงๆทำทำได้หมดนะคะ
อื ม ค่ะ อืมเยาวชนอะไรก็ได้
โอ้ยละครเด็กชอบมากอยากทำอยากทำทำละครเด็กแล้วใครก็ได้ทำละครเด็ก
อืมค่ะ เออ
<laughs> อยากท
<laughs> แต่ละครบู๊ติดแล้วนะคะ
ำละครบู๊เพลินว่าช่วงพออย่างเนี้ยมันเป็นภาคต่อของการที่พอภาคแรกมันประสบความสำเร็จช่องก็ให้ทำ
คน ค่ะ เออ ค่ะ
ค่ะ
อืมเรตติ้งดีถูกใจตลาด
ประมาณนั้นเรตติ้งดี ค่ะแต่ก็บูไม่เป็นหรอกนะคะ
อืม
<laughs> ไม่สู้คนค่ะ
<laughs> ตอนสาวๆฝึกคิวบูไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่สู้คนค่ะค่ะ
<laughs> นี่ขนาดไม่สู้คนนะ
ค่ะ
<laughs> แต่อานุภาพร้ายแรงมาก
<laughs> ค่ะ
<laughs> แค่ใส่คำพูดไม่กี่คำ
มีปากเป็นอาวุธ
อ่าอ่าอันนั้นสำคัญเหมือนกันนะ
<laughs> ปากไม่ใช่ ไม่เอาค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วมี plan กับละครยังไงต่อไปคะในอนาคต
อ่าตอนนี้เพิ่งเปิดไปเมื่อสองสามวันที่แล้วเรื่องหนึ่งชื่อมายาสีมุก
ค่ะ อ่า
อ่าอันนี้เป็นจริงๆต้องบอกว่ามีครบรสนะคะก็เป็นเรื่องรักอ่ามีแอคชั่นนิดนึงมี
ค่ะ ค่ะ
comedy ด้วย
อืม หลายรสเลย
โหหลายรสจริงๆนะคะก็เป็นน้องกรีนกับอ่าพี่วีรภาพ
ค่ะ อ๋อ
อืมค่ะ
อีกนานไหมคะ
แล้วก็ เพิ่งเพิ่งเพิ่ง fitting เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดแล้วก็จะมีไปถ่ายต่างประเทศนิดนึงเรื่องนี้นะคะแล้วก็บอกตรงนี้เลยเป็นที่แรกก็ได้ชวนเอ่อเชิญผู้กำกับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
เก่าจากมุมมุมใหม่ <laughs> สับสนพี่ออสไงที่เขาอยู่กับพี่อ่ะเออเขาก็เป็นผู้กำกับเก่า
ใคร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  <laughs> อ๋อค่ะ
Kantana แต่เขาไปทำมุมใหม่ของเขาที่ทำปิ่นอนงค์
อืมอืม เออเออเออ ค่ะก็กลับมา
ก็ได้ชวนเขากลับมาที่มุมเก่า
เอ๊ะไปเห็นเรตเรตติ้งดีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเรารักกันค่ะก็ให้มาช่วยกำกับให้ในเรื่องนี้ก็ใครที่เป็นแฟนปิ่นอนงค์ก็ไม่ผิดหวัง
อืมค่ะ ค่ะ ก็ตามมานะ
ค่ะตบจูบ
<laughs> พี่วีกับน้องเอ่อ
น้องกรีนค่ะค่ะ
น้องกรีนค่ะ ไหนไม่เอาพี่เคลลี่มา
พี่เคลลี่ติดอยู่พยัคฆ์พยอง
อ๋อแหมเห็นไหม
ค่ะ ตอนนี้
ขนาดจะเลือกใครก็ต้องวางแผนให้ไม่ชนกันนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลัวมีปัญหาอีก
<laughs> ค่ะใช่
<laughs> ก็อันนี้เป็นละครที่จะเตรียม on air
ค่ะกำลังถ่ายทำแล้วก็ถ่ายทำก็มีแค่เนี้ยค่ะมีเสือสั่งฟ้าสองนางเสือจะออก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มายาสีมุก
ค่ะ
แค่เนี้ยค่ะอ๋อธิดาพญายมอีกเรื่องก็บู๊อีกแล้ว
อืม ที่ดาวพระเอกก็เยอะนะเออนับไปนับมาเยอะแล้ว
เออ ค่ะ
ค่ะแล้วนักแสดงในสังกัดเราตอนนี้มีใครบ้างคะที่แบบเป็นตัวเด่นๆที่เซ็นสัญญาไว้
เซ็นไว้ใช่ไหมคะ จริงๆจะบอกว่าเซ็นไว้หลายคนเยอะเนื่องจากว่าโชคดีที่มีโรงเรียนการแสดง
ค่ะ อ่าเราหาช้างเผือกได้ใช่ไหม
ค่ะที่ที่ทำมาใช่ค่ะก็เหมือนเป็นช่องทางที่
ค่ะ อืม
ทำให้น้องๆที่เขามีฝันน่ะ
ค่ะ
เขาได้มากล้าที่จะมาออดิชั่นมา cast มาเรียน
อืม ค่ะ
เราได้ดาราเยอะมากจากตรงเนี้ย
<laughs> ค่ะ
คือบางทีเรียนแค่คือเรียนเราถ้าเรียนจบเนี่ยมันต้องสามคอร์สใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
บางทีมาเรียนแค่คอร์สแรกพี่ก็เอาไปเล่นแล้วอ่ะเออถ้ามันใช่นะเอออะไรประมาณนี้
เออ อ๋อเหรอคือไม่ต้องแบบดูยาวนานเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องดูยาวนานคนถ้าใช่เนี่ยเราก็เอาไปติวเข้มกันอะไรเงี้ยบางทีมาสมัครเรียนพี่บอกโอเคเป็นนักเรียนทุนไปเลยเธอฉันเอาแล้วอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ อุ๊ยตายแล้วมีมีมีข้อเสนอให้ด้วยนะเออ
<laughs> มี มีค่ะก็คือเหมือนมันก็ดีอ่ะมันเป็นช่องทางที่
ค่ะ
ที่เหมือนกับว่าให้เด็กได้ก้าวมาแล้วตัวเราก็มีที่ที่เราจะสร้างคนในขณะเดียวกันค่ายต่างๆช่องต่างๆก็
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มาใช้เด็กที่นี่ได้เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นกลาง
เออ ค่ะโอ้โหนี่นะคะนอกจากหาช้างเผือกแล้วเปิดโอกาสให้เด็กแล้วเป็นเวทีให้แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนด้วย
ค่ะ เอาไปใช้ได้เลย ค่ะ ให้เลยใครขอให้หมด
แล้วก็ยังเป็นอะไรนะจะเป็นคนที่ใจกว้างด้วย
ให้ค่ะ
นะอย่างคนที่อ่าอยากจะไปที่อื่นอย่างน้องจุ๋ยหน่อยนะก็
อ๋อ
ฉีกสัญญาไปเลย
ได้เลยคุยกันได้ค่ะ
เออ
อย่างโรงเรียนที่ทำมาบอกใครใครขอไปให้เล่นให้หมดถามว่าทำไมเหมือนดาราในสังกัดทำไมต้องถามว่าทำไมถึงให้
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะคิดว่าเราทำเขามาเราก็เพื่อเราอยากให้เขาดังใช่ป่ะ
เออ เออเออเออ
ถ้าเขาไปเล่นที่นู่นที่นี่ที่นั่นเขาก็ยิ่งดังที่สำคัญเขายิ่งได้ฝึกอ่ะ
อืม ค่ะ
ได้เหมือนแบบยิ่งเล่นยิ่งเก่งใช่ไหม
เออเออเออ
แต่แต่มีข้อแม้นะ
ค่ะว่า
วันหนึ่งฉันเรียกเธอต้องกลับมา
อ๋อ
<laughs> ก็บอกว่านิดนึง
แต่แค่นี้ก็ถือว่าใจกว้างแล้วนะคะเขาให้ไปบางทีบางคนติดสัญญาปกติที่นี่เซ็นสามหรือห้าปีคะ
ให้ค่ะ ห้าปีค่ะ
ห้าปีอืมแต่บางคนว่าอยากไม่อยากอยู่ที่นี่หมายถึงว่ารับงานอื่น
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะรับได้แล้วพี่ก็ไม่ได้ไม่ไม่มีการแบบมีผู้จัดการส่วนตัวให้เวียนเวียนหัวนะคะไม่มีไม่มี
ค่ะ เออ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 
แต่ว่าเด็กในสังกัดพี่ก็คือเอ่อคุณจะรับงานอะไรอ่ะติดต่อน้องมีคนนอกมาติดต่อน้องเล่นละครพี่จะบอกไปอ่านเองก่อน
ค่ะ เออ ค่ะ อืมอืม
ไปอ่านเองว่าชอบไหม
เออ ข้อสัญญาหรืออะไรหรือบท
ไม่ใช่อ่านบทอะ
บทอืม
ว่าตัวเองอะชอบเปล่าอยากเล่นเปล่า
อืม
แล้วถ้าอยากเล่นไม่อยากเล่นก็มาบอกเดี๋ยวจะคุยให้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวให้ผู้จัดการโทรกลับอะไรเงี้ยพี่แบบ คือเด็กต้องตัดสินใจเองในความรู้สึกพี่นะเพราะพี่มองว่างานเนี้ยมันเป็นงานศิลปะเออเราไปบังคับใครเล่นก็ไม่ได้
เออ เออค่ะ อืมคนที่จะตอบคำถามหรือว่ารับดีที่สุดก็คือตัวเรา
ตัวเรา
ชอบหรือไม่ชอบ
ใช่อย่างเวลาพี่ติดต่อไปเงี้ย
ค่ะ
บางคนเจอผู้จัดการเขาก็บอกว่าเขาบางคนเขาบอกเดี๋ยวเขาให้ผู้จัดการโทรมาพี่บอกพี่ไม่คุย
อืม ค่ะ เออเออ
เพราะพี่พี่ไม่อยากคุยกับผู้จัดการไม่ต้องคุยถึงขั้นว่าว่าจะจะอะไรรายละเอียดถึงขนาดนั้นหรอกแค่บอกว่าช่วยเอาเรื่องย่อไปอ่านแล้วก็มาคุยกันว่าชอบไม่ชอบก่อน
อืม เออ อ
แล้วหลังจากนั้นจะคุยกับผู้จัดการคือพี่ว่ามันมันอยู่ที่ตัวเราอะ
ืม อืม ค่ะ
ว่าอยากทำหรือเปล่า
แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่พูดเนาะบางทีผู้จัดการรับเองไปหมดแล้ว
ก็ผู้จัดการเขาก็คงมาให้เด็กอ่านนะคะจริงๆขั้นตอนนะพี่ว่าในความเป็นจริงอะเด็กอะอ่านแต่วิธีการพูดน่ะต้องแบบมีเก๋พี่ผู้จัดการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่านะดูมีองค์หน่อย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เจรจาเรื่อง
ค่ะ
ต่อรองได้
แต่พี่จะปวดหัวไงว่าคุยคุยกันคุยกันเองดีกว่าคุยได้รับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่าตรงค่าตัว อืม ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้พิงกี้พอจะมีโอกาสกลับมาไหมคะ
มี ถ้ามีบทเหมาะมีจังหวะเหมาะมีโอกาสเหมาะ
ค่ะ อืม
มีช่องทางเหมาะ
ค่ะ
ไม่ได้โกรธกันนี่ค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เออ ก็เปิดโอกาสให้หมด
ค่ะ
อืมเห็นไหมคุณผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่ อะไรนะใช้ฝีปากเป็นอาวุธอย่างเดียวใจกว้างด้วยค่ะ
<laughs> มีแบบว่า ว้าย เดี๋ยวจะได้ฉายาใหม่แล้วเนอะ
มากกว่าปรี๊ดไง
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เออเนี่ยเราก็เห็นถึงการทำงานของพี่ตุ๊กตานะคะในด้านการละครแล้วก็เนี่ยยังทำงานเป็น working woman อยู่ตลอดเวลาแต่อีกมุมหนึ่งนะคะก็มาบริหารสถาบันกันตนาแห่งนี้ที่ศาลายาตำแหน่งล่าสุดเป็นอะไรนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ เป็นรองอธิการบริหารค่ะ
ค่ะ <laughs> ตำแหน่งจะยาวแล้วก็มีหลายตำแหน่งมากมายเมื่อกี้ไล่กันรู้สึกว่าหลายบรรทัดมาก
ค่ะ เมื่อกี้ก็ต้อง ไม่แต่เวลาไปดูในเฟซพี่เห็นทำงานอะไรสักกระเบือยันเรือรบ
<laughs> นั่นแหละเห็นไหม
<laughs> ทำหมดทุกอย่างค่ะ
ถึงรู้รายละเอียดของทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากแล้วก็จะไปอุดช่องโหว่หรือว่ามีอะไรที่ควรพูดก็พูดออกมาถือว่าทำถูกแล้วก็พี่อย่างน้อยเป็นหนึ่งในกำลังใจนะ
ค่ะ ทำได้ นะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะในช่วงนี้เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอได้เห็นการทำงานของพี่แล้วในช่วงหน้าค่ะจะขอลุยกับสถาบันกันตนาเพราะว่าสวยมากแล้วก็สมแล้วค่ะที่ได้รับรางวัลระดับโลกด้านการออกแบบเมื่อกี้ก็เจออาจารย์คนออกแบบอาจารย์เปรมจิตหรือเปล่าคะที่อยู่จุฬาค่ะ
อ๋อ อาจารย์จบค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะโอ้โหดูอาร์ตมาก
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรบกวนพี่พาเดิน
คนที่นี่แปลกๆนิดนึงนะคะจะติดติดหมดเลยนะคะ
นั่นน่ะสิพี่เป็นตัวอย่าง
<laughs> นักเรียนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมาอัปเดตด้วยว่าหน่วยการสอนแบบใหม่นะคะที่เป็นสาขาอีกเพิ่มอีกหนึ่งวิชาเนี่ยมันคืออะไรรู้สึกฟังชื่อแล้วแปลกๆอะไรการสื่อสารข้ามสื่อสักอย่างเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
แล้วก็เห็นว่าที่นี่นะคะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเนี่ยระดับสากลค่ะเพราะว่านำแบบการเรียนการสอนมาจากเมืองนอกด้วยเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กตาพาบรรยายนะคะแล้วก็รวมถึงไปอัปเดตกับน้องสตางค์ด้วยค่ะแล้วก็น้อง
โห
อน้องชายอีกคนหนึ่งที่มิสเตอร์ดีนใช่ไหมคะ
หลายเรื่อง ค่ะน้องน้องมิสเตอร์ดีก็ได้น้องเวลลี่ค่ะ
น้องเบล น้องเวลรี่นะคะตอนนี้น้องทำอะไรแล้วแล้วพร้อมที่จะมาช่วยคุณแม่หรือยังค่ะงั้นเราพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราพบกันค่ะ
You still can find some room where broken-hearted lovers do cry away the gloom. They've been so lonely, baby. They've been so lonely, lonely. They've been so lonely they could die. Now the bare upstairs keep flowing. The desk clerk's dressed in black.